เมื่อวานบอกได้มาสักกำ <laughs> แต่แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับท้องเสียนะคะ แต่ว่ากินเมทอกเกินค่ะ <laughs> ถึงเวลาแล้วแต่ห้าแล้วเห็นห้านาทีจะแปดโมงแล้วเยอะไดดี พี่ไปบัตตานละโซ บัตตานจริงๆเพราะอยู่ในนั้นต่อเห็นประมาณสามนาที <laughs> มาสวัสดีทุกคนค่ะครูพี่ตุ้มมาแล้ว วันนี้วันพุธนะคะ ที่สิบสองมีนาเนาะ วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ครูไม่มานะคะครูหายไปอาทิตย์หนึ่งนะคะวันศุกร์ครูก็ไม่มานะลูกหนูสวดมนต์กันเองครูจะไปธุระครูจะไปทำสวยนะคะ จะไปมาลดีฟเนาะแล้วก็ครูก็จะมาวันนี้วันพุธพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ยาวโอเคไม่ต้องคิดถึงนะคะ อาทิตย์หนึ่งฉันจะไปร้านราอยู่ทะเลมาลดีฟมาแชร์ก่อน แชร์ก่อนแชร์ก่อน สวัสดีทุกคนค่ะครูพี่ตุ้มมาแล้วใครเห็นครูแล้วเช็คภาพเช็คเสียงให้ครูพี่ตุ้มหน่อยค่ะเพจอยู่ไหนวะเนี่ยทำไมไม่เด้งจ๊ะ เพจครูพี่ตุ้ม ขอแชร์ก่อนนะคะเดี๋ยวเริ่มกันเลยวันนี้คอนเทนต์พิเศษค่ะทำทิ้งขยะสามชิ้นนี้ชีวิตดีขึ้นตลอดกาลชีวิตเรามีขยะไหมทุกคนว่า มีป่ะอะไรบ้างวะขยะในชีวิตเรา สมมติคิดเล่นๆอ่ะ เราชอบเก็บขยะมาใส่หัวเนาะ เห็นชัดๆเลย ขยะที่ที่ที่มันเป็นแบบสิ่งที่มันรกรุงรังในชีวิตเราเนี่ย อันดับแรกมาเร็วเค็มเร็วมามาถึงปุ๊บสอนปั๊บเลยนะคะ ครูขาระวังนมออกค่ะ <laughs> มาถึงปุ๊บสอนปั๊บเลยนะคะขยะชิ้นแรกวันนี้จะบอกว่าวิธีการทิ้งใส่ขยะเนาะมันมีหลายชิ้นวันนี้ครูยกตัวอย่างสักสามชิ้นพอนะคะที่มันรกรุงรังในชีวิตเราแล้วพอมันมีอยู่เนี่ยเราจะแบบไปต่อไม่ค่อยได้นะคะและคนส่วนใหญ่ก็หวงแหนขยะพวกนี้ไม่ยอมทิ้งไปสักทีนะคะขยะชิ้นแรกก็คือคนที่เราคบรู้จักคน toxic ไหมพี่นาแฮรู้จักคน toxic ไหม พี่นาแฮมีไหนบ่ะ
อยู่นี่ค่ะ
โอ้นึกว่าหายไปไหนละ <laughs> ตัวมันน้อยไหมมาหันหน้ามันไหม <laughs> มีนี่ค่ะเอ่อคน toxic ก็คือคนอะไรวะแปลเป็นไทยให้หน่อย
คิดลบ
คนคิดลบอะไรอีก อารมณ์ลบ ขี้บน ขี้ดาขี้วีน
ติฉินนินทา
ขี้เวียงติฉินนินทาขี้โกรธขี้โมโห ตอนนี้เรายกระดับไม่ใช่ว่าสุเขาเป็นคนดีเดย์นะจะไปแยกระดับว่ามึงชั้นต่ำเพราะว่ามึงคิดลบอย่าไปทำอย่างนั้นน่ะ คนที่แบบปรับตัวเองเทรนตัวเองมันจะรู้สึกว่าถ้ามันมีตรรกะมีเหตุผลมีความเป็นตัวตนเขาเรียกว่ามีอะไรวะมีความยึดมั่นถือมั่นอ่ะมันจะรู้สึกว่าเอ๊ะอีพวกนี้คิดลบมึงนั่นน่ะถ้ามึงคิดอย่างนั้นนะมึงนั่นน่ะคิดลบต้องไปว่าคนอื่นนะมันจะมีแบบเนี้ยตอนที่ครูพี่ตุ้มเรียนกฎจักรวาลใหม่ๆเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าเขานินทากันนั่งนินทากันเราจะเริ่มรู้สึกว่า เออฉันฉันไม่เข้าไม่เข้าไปอยู่ในกลุ่มเขาแต่มันจะมีความรู้สึกเล็กๆแบบเหมือนรังเกียจเขาอ่ะนึกออกปะ ไม่ใช่รังเกียจนะจ๊ะครูได้สองคาถามาจากหลวงตามานะคะใครนินทา สมมุตินะใครนินทา เอาใหม่ ใครชมว่าสวยให้ขอบคุณค่ะถ้าใครนินทา ให้เข้าใจค่ะ เข้าใจก็คือเอาเราอาจจะไม่ได้แบบทำใจจนขอบคุณได้ถ้าใครที่สามารถทำใจคนที่ขอบคุณได้นั้นดีแล้วนะเก่งแล้วนะเช่นจะคงสวยแล้วนะเขาเลยนินทาอย่างเงี้ยสองคำนี้ให้มีอยู่ในใจนะคะก็คือคำแรกก็คือขอบคุณสมมตินะ วันนี้พี่ตุ้มใส่กระโปรงสวยจังพี่นาแฮชอบชมครูพี่ตุ้มนะคะว่าแต่งตัวน่ารักจังสวยจังอะไรเงี้ยขอบคุณค่ะพี่นาแฮแต่ถ้าเกิดได้ยินอะไรที่มันเป็นเสียงที่เราไม่ชอบใจจากคน toxic ให้บอกว่าเข้าใจค่ะบอกตัวเองนะไม่ต้องไปบอกเขานะอีจวงเดี๋ยวโดนนะคะเดี๋ยวโดนเตะโอเคมึงมาเข้าใจอะไรกูอะไรเงี้ย ใครชมขอบคุณค่ะใครนินทา เข้าใจค่ะขอบคุณนะคะที่นินทาฉันคงแบบจะเลิศอ่ะนะเออถ้าถ้าเราไม่มีดีเขาก็คงไม่นินทาใครใส่ร้าย ใส่ร้ายป้ายสีฉันไม่ได้ทำ
ช่างเขา
ก็เข้าใจค่ะเห็นไหมคำว่าเข้าใจก็คือเรื่องของเขาเนอะเอาป่ะ สมมติว่า เอออะไรดีอ่ะ อ่าใครด่าลับหลัง
เรื่องของเขา
เรื่องของเขาก็เข้าใจค่ะเห็นไหมเข้าใจเขา สมมติว่ารถชนเออไม่ใช่สิเขาเรียกอะไรดีอะรถปาดหน้ารถปาดหน้าเราควรจะคิดยังไงดี บวกแม่งเลย <laughs> ปาดกลับเลยอย่างเงี้ยเหรอมึงได้มายากาศแล้วเดี๋ยวได้ fighting กับกลางถนนตำรวจจราจรมาพร้อมแล้วแม่กาข้างตางก็จะบอกมันตบหัวกันเพราะอีนั่นกับอีฮั่นมารถปาดหน้ากันจบไหมวันนี้ วันที่ perfect ของเราจบเลยจริงป่ะปัญหาจบไหม no no เดี๋ยวได้ไปโรงพักสนุกไหมคะ อย่าหัวร้อนเออแต่สมมติว่าโดนปาดหน้าฟ้าบสิ่งที่เราต้องคิดก็อ๋อคิดนะมาแล้วแต่นะเราจะให้ความหมายสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราอย่างไรถ้าเราให้ความหมายดีมันจะดีสมมติเราให้ความหมายไม่ดีก็คือ ขับรถไงวะแม่งยิ่งเออสารพัดสวนสัตว์อะมาหมดเลย อย่างเงี้ยมาหมดเลยเนาะแล้วจิตเราเป็นยังไง โมโหวันนั้นจะไม่ใช่วันที่ดีของเราจริงไม่จริงนี่คือมันเป็นการวิธีการที่เราให้ความหมายทุกคนสวัสดีค่ะนี่มานงรัตนาคอเลสหญิงออมประกายสุดใจสวัสดีทุกคนนะลูกหนึ่งร้อยล้านลูกตาตอนนี้นะคะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านคนนะคะ มันขึ้นอยู่กับ เราให้ความหมายของเหตุการณ์สถานการณ์นะคะที่มันเกิดขึ้นว่าอย่างไรแต่ถ้าเราให้ความหมายว่า เออมันรีบไปไหนวะสงสัยมันปวดขี้จบไหม ช่างเรื่องมันให้มันไปขี้เหอะจริงว่าหรือเขาอาจจะรีบเพราะว่าลูกเขาไม่สบายหรือใครรอเขาอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับเราตีความหมายว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราจะตีไปยังไงส่วนมากคนจะตีความหมายไปยังไงคะ ลบใช่ไหม มึงขับรถไงวะมึงซื้อใบขับขี่มาเหรอวะมึงรีบไปตายที่ไหนวะแล้วใครร้อน
เรา
เราร้อนเราร้อนเราเราส่งอะไรออกไปคะ คลื่นไม่ดีและคลื่นอะไรที่ไม่ดี พูดถึงคลื่นไม่ดีขนลุกละ คลื่นอะไรที่ไม่ดีมันก็จะทยอยกันดึงดูดวันนั้นทั้งวันก็จะเป็นวันเลวร้าย day ไม่ใช่ perfect day น่ะเออ reset ตัวเองมาจากบ้านแต่ด้านตะบะแตกตอนขับรถมาทำงานเสร็จไหม เสร็จเลยใช่ไหมมาถึงที่ทำงานอาจจะโดนเจ้านายด่าก็ได้มาถึงที่ทำงานอาจจะโดนนินทาก็ได้มาถึงที่ทำงานอาจจะเจอข่าวร้ายอะไรก็ได้สักอย่างอย่างเงี้ยเหมือนกันดังนั้นนะคะถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะทิ้งขยะชิ้นแรกก็คือ อันนี้ลามไปถึงชิ้นอื่นแล้วนะเอาชิ้นแรกก็คือคน toxic สมมุติว่าเขามาคุยกับเราเนาะมาพูดกับเรามานินทาเราหรือมาอะไรก็แล้วก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องที่ไม่ดีไม่ toxic ไม่ใช่สิเรื่องไม่ดีเรื่องที่ toxic เรื่องที่เราไม่ต้องการอะ สิ่งที่เราต้องทำได้ใช้คาถาหลวงตาม้าเลยก็คือ เข้าใจ เข้าใจค่ะถ้าเขามาชมขอบคุณค่ะเขามาพูดดีด้วยขอบคุณค่ะอะไรที่ดีๆขอบคุณมากนะคะแต่ถ้า ไม่ดีเข้าใจค่ะแต่ไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับเขานะพวกเรายังมีสังคมอ่าลบๆอยู่ไหมสังคมของเรานี่ดีมากนะรู้ตัวป่ะ แต่ครูเตือนพวกเรานะทุกคนเลยไม่ว่าจะอยู่ในเพจครูพี่ตุ้มเองหรือว่าอยู่ที่นี่เองอย่าไปยกตนข่มท่านนะเองฉันคิดบวกเธอคิดลบอย่าไปแย่งอย่างนี้นะเราแค่เข้าใจว่าอ๋อเขาไม่รู้กฎจักรวาลไงเขาไม่รู้ไงเขาก็เลยคิดลบพอคิดลบเขาก็จะดึงดูดอะไรที่เป็นสถานการณ์ลบๆแต่ให้เข้าใจเขาสมมตินะคะอ่าคนเนี้ยเราเคยคบเพื่อนคนเนี้ยเราเคยคบตอนนี้ยังมีอยู่ปะ ที่นินทายังมีอยู่ไหม ที่แบบไปเล่าอันขวัญเจ้าบ้านจะได้ไปกินข้าวแรงบ้านป้าหลวงสักวันอะ ไม่มีใครคบใช่ไหมพวกเธอนี่ไม่มีใครคบแล้วใช่ไหม
ไม่มีใคร
ใช่อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องนะ คนที่เรียนกฎจักรวาลไม่ค่อยมีใครคบเพราะเราไม่เหมือนเขาจริงเปล่า ตอนเย็นเขาเลิกงานแล้วเขาอ่าไปนั่งจับกลุ่มนินทาหรือแบบกินข้าวงายเซ็ตห่อนไปตามบ้านเนี่ยนินทาเจ้านั่นเจ้านี่อีนั่นรู้ไปหมดเลยบอกตัวเองว่า introvert แต่รู้ทุกเรื่องของทุกคนไม่ใช่แล้วนะอีจวงนะเข้าใจผิดแล้วเวลาเจอคนแบบเนี้ยเราก็ดีดตัวออกมา เราก็ไม่ไปเสวนา ทิ้งคน toxic สมมติมีคนนินทาเราสมมตินะครูพี่ตุ้มได้ยินมาว่า คนนั้นน่ะนินทาใครก็มาว่าแต่ครูได้ยินเนอะตึงวันนี้มันได้ยินสักอย่างปิดหู ให้เรารู้สึกว่าเขาเราคงมีดีมั้งเขาเลยนินทาเราเออขอบคุณนะที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบเออฉันมีคุณค่ามีคนสนใจฉันและเข้าใจเขา หลักสูตรเมื่อกี้นะขอบคุณและเข้าใจนะ แต่ฉันไม่สนไม่เอามาใส่หัวสักอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นป้าข้างบ้านป้าข้างบ้านครูพี่ตุ้มมีไหมคะ มีทุกคนมีป้าข้างบ้านไหมเยอะไหมมีรอบบ้านเลยค่ะ ทำหน้าที่ได้ดีกว่าแม่กูอีกจริงป่ะ เป็นกล้องวงจรให้เรากล้องวงจรปิดให้เราเลยไหมคะแต่เราไม่สนใจอ่ะมันจะพูดอัน ปากมันแหล่งถึงรูตุ๊ด ก็ไม่ได้ยินเพราะเราไม่สนใจและไม่เอามาเป็นประเด็นแต่ถ้าเราสนใจเกิดอะไรขึ้น ใครทุกข์ก่อน
เรา
จริงไม่จริงอีฮั่นอู้แล้วมันเปิดตูดไปเนี่ยอย่างไปดินทาคนอื่นแล้วฉันยังทุกข์อยู่เลยฉันยังเครียดอยู่เลยมันมีสิทธิ์อะไรมาว่าให้กูว่ามันไม่รู้ความจริงมันมานินทาฉันทำไมอย่างงู้นอย่างงี้งั้นกูไม่สนใจค่ะ เออใครจะว่าอะไรกูก็ไม่เคยแคร์ค่ะเพราะกูไม่เอามาใส่ใจอยู่แล้วจบไหม สบายใจไหมไปต่อได้ไหม ข้อสอง อืมนอกจากทิ้งนะคะคน toxic แล้วนะ ข้อสองที่ต้องทิ้งนะอันนี้ครูทิ้งมานานแล้วด้วยก็คือเรื่องราวไม่ดีเมื่อกี้คนคน toxic เนาะอันนี้เรื่องราว toxic เรื่องราว toxic ส่วนมากมาจากไหนเอ่ย เรื่องราวลบๆอ่ะส่วนมากมาจากไหนทุกวันนี้
โทรศัพท์
มาจากโทรศัพท์จากทีวีได้ไหม
ได้
โทรศัพท์นี่มาจากไหน TikTok
กับโซเชียล
โซเชียล
เฟซบางคนบางคนโพสต์
Facebook
โพสต์บดีบดีก็เลือก เอาจากกาดก็
อืม อะไรนะคะ อ๋อกาดก้อมเห็นปะ
กาดก็
กาดก้อมนี่ส่วนมากเป็นเรื่องราวและผู้คนด้วยไหมนะจริงปะมีทั้งคนและเรื่องราวใช่เปล่าก็อันป้าข้างบ้านไปซุมตัวซุมรุมกัน ครูพี่ต้องบอกว่าแม่แม่ไม่ต้องไปหรอกตลาดอ่ะแม่ไม่รู้เหรอว่าอีตลาดหรือกาดก้อมอันบ้านครูพี่ตุ้มฮ้องว่าตูบกาดสูมันจะเป็นที่ศูนย์รวมของใครไปจ่ายตลาดคะตอนเช้า แม่บ้านฐานบก <laughs> หรือทุกเรื่องของชาวบ้านแต่เรื่องตัวเองไม่รู้ไม่ได้ว่าใครโอเคมันจะไปสุมนุมเรื่องของอีป้าป้นลูกอีฮั่นเอาผัวใหม่อีฮั่นมีจู้แบบโถสมทุกคนขาแปลทันไหมคะ <laughs> เออและอันนี้หมายถึงคนบ้านนอกนะ อีคนในเมืองอีคนพวกนี้สิบแปดล้านลูกตามันอยู่ในเมืองมันไม่รู้จักกาดก้อมมันไม่ได้ไปตลาดตอนเช้าเว้ยแต่บ้านเราไปกาดก้อมไหมทุกคน
ไป
ไปแค่สิบนาทีจริงไหมบางทีห้านาทีได้ยินเรื่องอะไรบ้าง
หลายเรื่อง
หลายไหมไอ้นี่อาจจะไม่ได้ยินเพราะมันรีบอยู่ <laughs> ใส่ถุงปะ <laughs> ปื้อละแต่ นะไปกาดก้อมตึงวันนะไปตึงวันก่อน
ไปทุกวัน
นานๆไปบันเทิงไหมคะนะ
บันเทิงคนเดียวเขาพอซื้อซื้อปิ๊ก
เออเยี่ยมนะเราต้องมีการป้องกันตัวเองเนาะเพราะว่ามันจะมีไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องราวของเราอันนี้คือทิ้งขยะที่มันเป็นเรื่องราวลบๆนะ ขยะที่มาจากแหล่งอ่าเขาเรียกว่าทุกคนจะต้องเจอก็คือโทรศัพท์ตัวดีใช่ไม่ใช่ลองไปแช่อยู่ TikTok มีข่าวอะไรบ้าง TikTok อะ เยอะมากจนทุกวันนี้ครูขนลุกว่ะ ไม่เขียนเล่นแล้วนะทุกคนแบบอีหยังหว่างมากอ่ะก็คือประมาณว่าบางคนเนาะน้อยใจผัวไปโพส TikTok ใครรู้เรื่องกับมึงอีจวงอย่างเงี้ยคือแบบอีหยังวะอย่างนี้จริงๆนะพอโพสแล้วแบบอีหยังวะมึงต้องการอะไรจากสังคมวะอะไรเงี้ย อ่ะข่าวไม่ดีมีไหม โคตรเยอะข่าวเศรษฐกิจตก ข่าวตบกันข่าวข่มขืน ข่าวคลอดเด็กแล้วไม่เลี้ยงทิ้งมีไหมข่าวอะไรอีกวะโอ้โหโคตรเยอะอ่ะ แล้วประสาทสัมผัสเราทุกคนคิดตามครูนะเลื่อนไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคิดว่ามันตัวเองไม่สนไม่ได้โฟกัสนะแต่เสพไปละ อ๋ออ้อยเอ็นดูละอ่อนเฮ้ยอ๋ออ้อยหมาโดนทิ้งเฮ้ยอ๋ออ้อยไฟไหม้เฮ้ยมีความว่าอ๋ออ้อยอ๋ออ้อยภาษาเหนือแปลว่าแปลให้ทุกคนในเพจเข้าใจหน่อยอ๋ออ้อยคือ เวทนาจริงป่ะมึงเวทนาตัวเองก่อนไหมนะมึงไปรับอย่างนั้นอะแม่โสภาเนี่ยเดินโดนโดนโดนครูเตือนบ่อยมากตอนนี้ครูเป็นแม่แม่โสภานะ <laughs> ควบคุมความประพฤติทุกอย่างแม่ ห้ามกินข้าวเหนียว โอ้อีนี่ก็ล้ำเหลือกูจิ้มน้อยเดียวมันได้แม่น้ำหวานเนี่ยเดี๋ยวหนูจะซื้อน้ำตาลหล่อฮังก้วยมาแม่ห้ามใช้น้ำตาลปกตินะเดี๋ยวอินซูลินขึ้นแม่คงจะงงตกลงตอนนี้กูเป็นแม่หรือกูเป็นลูก <laughs> คุมความประพฤตินะครูพูดเล่นเฉยๆนะคะก็แล้วแต่นางเบิกบาน
ลองเนี่ยติหวาน
ฮะ
ลอง
หวานเนาะ
ลองมาใส่น้ำพริกกะปิ
ก็นั่นแหละ
ซ้อนน่ะ
มันหวานมันไม่กระตุ้นอินซูลินไงนะกินไปเตอะบ่เป็นอย่างเจ้าเออพูดถึงไหนว่าอีจวงไปอินซูลินละ กลับมาก่อนไปหน้าน้ำเขมรแล้วตอนนี้กลับมาหน้าน้ำไทยด่วน เรื่องราว toxic มีสารพัดใน TikTok ใช่ป่ะถ้าเราไม่คุมตัวเองให้ดีตัวเองทุกคนคิดตามครูนะฟึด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 เรื่อง เข้ามาประมาณ สี่หมื่นแปดพัน เรื่องพี่นาแฮเล่น TikTok ไหม
เล่เล่เหมือนน่ะเล่ตีล่าง
เล่นนี่นี่หน่อยหน่อยมาเปียหยาเล่มาหน้ามาเปียหยา เอาสไตล์แล้วเนียนใช่นะคะอย่าว่าครูพี่ตุ้มหรือว่าเลมพี่นาแฮนะพี่นาแฮน่ารักรักพี่นาแฮมาก ข่าวทีวีอะ ทุกข่าวที่เราเจอมาตั้งแต่เราเด็กมีข่าวดีเยอะไหมในทีวีข่าวโทรทัศน์อะมีเยอะไหมข่าวดี น้อยมากๆทำไมมันมีแต่ข่าวไม่ดีเมื่อก่อนมีหนังสือพิมพ์เวลาพาดหัวข่าวมันพาดอะไรคะลูก พาดเรื่องอะไรคะเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี เรื่องไม่ดีจริงป่ะ อีนี่เอามีดกระซวกผัวมันผัวมันมีเมียน้อยดีป่ะนะ ไม่ดีเลยส่วนมากร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คือเรื่องไม่ดีแต่เราก็เสพข่าว เคยเห็นใครบางคนที่เปิดทีวีแล้วเปิดข่าวทิ้งไว้ ตอนนี้เป็นอยู่ปะ แม่หนูเป็นใช่ไหมแม่เองเป็นไหมแม่โสภาก็เป็นอีจวง เปิดอ่ารายการอ่าโหนนะคะ <laughs> โหนดังอ่ะโหนกระค่ะ ไม่อยากจะเป็นกระแสแล้วเนาะ <laughs> เลยบอกอู้เขาว่าโหนกระแสเออเผลออู้ไปละเออเปิดทิ้งไว้นั่นน่ะแล้วก็เรื่องดีไหมคะเอาคนสองคนที่ไม่ถูกกันทะเลาะกันมาประชันหน้ากัน หนูคิดว่ามันอยากตบกันไหม อยากไฟกันไหม อีนี่เป็นกรรมการแล้วมันใช่เรื่องไหมนะเอาคนสองคนที่ไม่ถูกกันมาไฟกันนะอีจวงพอแล้วหยุดพูดเดี๋ยวงานจะเข้า หยุดนะคะเอาขยะแบบเนี้ยทิ้งไปก็คือไม่ใช่เรื่องของเราแล้วมันใช่เรื่องของเราไหมในทีวีอะใน TikTok ใช่เรื่องของเราไหมอี Facebook มันทวงหนี้ไม่ได้แล้วมันตีโพธิพายเรื่องของเราไหม ไม่ใช่แต่เรารับปะ เห็นแล้วบอกฉันไม่รับแต่มันเข้าแล้วนะเธอดังนั้นจงจำกัดของเขาเรียกว่าจำกัดขยะที่จะเข้ามานะอะไรที่เป็นขยะเอาออกอะไรที่เป็นเรื่องดีคัดเข้าเรื่องดีมีอะไรบ้างในโทรศัพท์มีเรื่องดีไหม เช่น ทุกวันนี้ใช้โทรศัพท์ทำอะไรอะคะ ขายออนไลน์ขายดีดียิง ad นี่นะขายของใน TikTok ทำคลิป โอ้โหดังมากไม่ได้คนเห็นดังไม่ดังก็กูยิง ad ทุกวันไงวันละเป็นหมื่นด้วย เออ เรื่องดีเห็นไหมอะไรอีกเคยฟัง broadcast โปรแกรมจิตไหมน้องนุช ดีไหมลูกฟังทุกเช้าใช่ไหมโปรแกรมจิตคือการเปลี่ยนจิตใต้สำนึกคนที่เล่นโทรศัพท์เป็นเอาโทรศัพท์มาเล่นให้เป็นประโยชน์นะไม่ใช่เอาไปมาเล่นให้ตัวเอง toxic แย่กว่าเดิม อ่าโทรศัพท์ทำอะไรได้อีกนอกจากฟัง broadcast broadcast ฟังฟังข่าวดีได้ไหม ฟังข่าวดีข่าวดีมาจากไหน เจาะจงไปใน YouTube ได้ไหมว่าเราอยากฟังอะไรเช่น อยากฟังอ่ามันมีอะไรวะมั่งวะที่เป็น YouTube นอกจากโปรแกรมจิต การพัฒนาตัวเองได้ไหมคะคนรวยเขาคิดยังไงวะ ฉันต้องอ่าโปรแกรมสมองให้ให้เป็นคนร่ำรวยยังไงวะวิชาอาชีพที่ฉันอยากจะพัฒนาตัวเองต้องมีอะไรบ้างวะสถานที่ท่องเที่ยวได้ไหมเป็นการโปรแกรมจิตนะนะอืม อะไรที่ไม่ใช่นะคะครูพี่ต้องบอกเลยว่าคนคนที่เรียนกฎจักรวาลนะโดยเฉพาะรุ่นของครูพี่ตุ้มที่เรียนกับครูสไลด์มาเนี่ยครูครูสีตาสมัยก่อน เขาจะทิ้งเรื่องราวที่ไม่เกี่ยวกับเขาเลยแล้วครูพี่ตุ้มก็เป็นแบบนั้นนะ อะไรที่ไม่ใช่ปัดออกไปก่อนอะไรที่เป็นเรื่องราวลบๆคนลบๆข่าวลบๆอะไรที่ลบๆอ่ะปัดออกปัดออกปัดออกแล้วก็เหลือเขาเรียกว่าใช้พลังโฟกัสอย่างยิ่งยวดไปยังสิ่งที่เราปรารถนาเท่านั้น เราปรารถนาจะเป็นคนรวยเอาตาไปมอง เงินอะไรที่เป็นความมั่งคั่งร่ำรวยมั่งทองอะไรอีกคะ คนรวยมันจะไปแล้วไปเปรียบเทียบเปิ้ลกับตัวมันใจหนา ไปไดโวเขาไปยินดีกับเขาฉันก็มีแบบนี้ได้เหมือนกันให้ตาของเราไปคุกอยู่กับเรื่องราวดีๆปรารถนาความรวยอ้อแม่โสภาโดนเตือนหน่อยบ่อยมากนะคะครูพี่ตุ้มเป็นกรรมการเตือนแม่ก็คือแม่อย่าไปปล่อยคลื่นสงสารแม่จะเลี้ยงหมา จรจัดทุกตัวในประเทศไทยไม่ได้ แม่จะเลี้ยงหมาจรจัดและแมวจรจัดทุกตัวในประเทศนี้ไม่ได้เมื่อก่อนแม่จะเลี้ยงหมด ข้าวเดือนละสี่กระสอบอีจองใครจ่ายตังค์ จริงไม่จริงทีนี้คนหาตังค์เข้าบ้านแต่แม่สงสารไปหมดเมื่อไหร่ที่แม่สงสารอ้ออ้อยเอ็นดูไข่ที่แบบอ้ออ้อยอ้ออ้อยนะจำไว้นะ อย่าเป็นคนอ่อนดอยอ่อนดอยแปลว่า ใจน้อยห้อยหิ่งสงสารเวทนามึงสงสารตัวเองก่อน ถ้ามึงเวทนาเขาเยอะๆอีกหน่อยมึงจะเบื้องบนคือแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างคือธารน้ำกับทุกคนกำลังโฟกัสมาฮ้องเพลงอย่างวะ ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบทั้งชีวิตมึงมีกาน้ำหนึ่งใบสยองไหมลูกกับกองฟืนที่วางอยู่เรียงรายมันไปนอนไหนคะ ใต้สะพานลอยว้ายขนลุกเพราะอะไรคะ เอ็นดูเปิ้ลไปหมดอีจวงอันเปิ้ลเป็นอันชาวเอธิโอเปียอยู่ประเทศไทยไหมคะ เป็นเด็กตัวน้อยๆตาดำๆผอมๆอ่ะสงสารไหม มนุษย์เราอะเห็นปุ๊บก็ต้องสงสารและเวทนาจริงไหมจริงแล้วมึงช่วยอะไรเขาได้ป่ะมึงไปสงสารเขาอะ แล้วก็เอาตัวเองไปอยู่แบบเนี้ยเลื่อน ไปให้หอมเปิ้ลอย่าง เคยเคยเห็นคนให้หอมเปิ้ลก่อนพี่อุด
เคยค่ะ
อันอย่างมาว่าเปิ้ลเล่าเรื่องอย่างเขาฟังไปให้หอมเปิ้ลหมดประหนึ่งว่าตัวฉัน
ดูทีวียังให้ตัวเปิด
เห็นปะล่ะเข้าใจคำว่าให้หอมยังสูไปให้เปาะเปิ้ลอ่ะมึงเป็นญาติกับเขากา
แต่น้องอินดูน่ะ
ก็มาเอ็นดูแล้วเราเกิดประโยชน์ไหมคะ เราสงสารและจิตใจเราเป็นไงคะ
ห่อเหี่ยว
จริงปะห่อเหี่ยวเศร้าหมองทำไมโลกนี้มันโหดร้ายอีจวงมึงโลกสวยอยู่นะอย่าลืมถ้าคนเขาบอกว่ามึงเรียนกฎจักรวาลกันโลกมึงสวยใช่ไหมอ๋อใช่ค่ะโลกที่ฉันสวยงามเสมอจริงๆมันสวยงามไม่ใช่แปลว่าคนเรียนกฎจักรวาลแม่งไม่เจอปัญหาอะไรเลยนะทุกคนนะเจอเหมือนกันจริงไม่จริง เจอเท่ากันจริงไม่จริงแต่อีเนี่ยค่ะข้อสามข้อสุดท้าย ทิ้งขยะลบๆที่อยู่ในหัวเราก็คือความคิดลบของเราระหว่างที่เราต่อสู้กับความคิดลบของเรากับต่อสู้กับคนข้างนอกที่มัน toxic อันไหนรุนแรงกว่ากัน ยากกว่ากัน
ตัวเรา
ตัวมึงนั่นแหละ <laughs> ชี้ที่ตัวเองนะตัวมึงนั่นแหละสำคัญอากาศร้อนหงุดหงิดเป็นไหมคะ เมื่อวานเลยค่ะครูพี่ตุ้มเห็นตัวเองขึ้นวิทวิทวิท รำคาญแม่ปะเฮ้ย เปิ้ลอุตส่าห์ซื้อมาเพื่อตัวเริ่มแล้วนะขึ้นละหายใจเข้าลึกๆแม่รักมึงนั่นน่ะ มึงหวังแม่หวังดีกว่ามึงนั่นน่ะมึงรำคาญแม่ทำไมอ๋อกูร้อนกูแค่ร้อนเนี่ยนะกูหงุดหงิดกูเดินมาจากบ้านเมื่อวานมาตอนสิบโมงครึ่งเกือบสิบเอ็ดโมง ไม่มาเช้าเนาะ ปรากฏว่าก็อากาศร้อนอากาศร้อนแบบเหงื่อเรารู้สึกแบบ ไม่ตอนนั้นไม่ได้หงุดหงิดนะแต่พอมามาที่โรงงานปุ๊บมันจะรู้สึกแบบ อีแม่คั่วมาหอยใส่อย่างเฮ้ยพี่กินก็พี่นุ้ยพี่ใครให้ขนาดเลยอะสู
พวกมะเขือใส่ลันเตา
คั่วบะเขือมาหอยลันเตาอะสูแล้วแบบมันขมมันเราครูพี่ตุ้มไม่ชอบกินของขมเพราะว่าครูพี่ตุ้มยังสาวอยู่ยังไม่แก่ เริ่มมาละหนึ่งจอกหนึ่งจอกก็คือหนึ่งหนึ่งหมัด แม่ยังอย่างเฮ้ยพี่กินน่ะอ่ะแกงเฮ็ดห้าสูอันนี้เอาเรื่องจริงมาพูดแกงเฮ็ดห้าเป็นเฮ็ดห้าเท่าอะสูแล้วมันก็โยมอุ้มฮุบอ่ะ สูเขานึกถึงเฮ็ดห้าเท่าเห็ดลันเตาที่มันแก่แล้วสูมันยุบอ่ะแล้วเวลารสสัมผัส texture ที่เรากินเข้าไปแบบ อย่างเงี้ย ไม่เป็นไรเรากินเพื่ออยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเสริมโปรตีนก็ได้เริ่มมาหนึ่งหมัด นิสัยไม่ดีนิสัยเดิมนะ อ่ะแม่หนูซื้อน้ำตาลหล่อหางกล้วยมาหนูวางไว้หน้าทีวีอ่ะแม่เอามาใช่ไหมเพราะครูกะว่าจะหยิบมาให้นาง จะให้น้องอีฟนะคะน้องสาวชงน้ำให้กินพี่อีฟขายน้ำอยู่หน้าโรงงานแม่มึงเอาไปลืมหายไว้ไหนมาหัวอีห้อย หมัดที่สองก็คือรู้สึกว่าแบบ รำคาญแม่เว้ยหนูเข้าใจคำว่ารำคาญของครูพี่ตุ้มไหม งอแงเหมือนเด็กอะทำไมแม่เป็นอย่างนี้เนี่ย คือชอบเอาของหายไงเวลาเราซื้ออะไรให้ แบบบางทีมันเป็นชิ้นเล็กเนาะแม่มึงเอาไปลืมหายไว้ไหนมาหัวอีเฮ้ยห้าวันกว่าจะเจออะทุกคนตัวไปซ่อนเลยเนาะป้อนเอาซื้อมาเฮ้ยจะเฮ้ยตัวลองมานี่ตัวไปหายที่ไหนเริ่มละแต่ครูพี่ตุ้มก็แบบ เอ้ยกูหงุดหงิดอะไรวะเนี่ยแม่ทำให้กูหงุดหงิดเหรอเปล่ากูเนี่ยแหละค่ะหงุดหงิดตัวเองเพราะครูจะเป็นเมนหนึ่งวันนี้ครูเป็นเมน เมื่อวานอยากกินของเปรี้ยวมากทุกคน ก็จะกัดคอคนอื่นแล้วนะเห็นละเห็นเห็นอารมณ์ตัวเองขึ้นไหม สอง ร้อน ร้อนทำให้หงุดหงิดเพิ่มไหม ลองไปสังเกตตัวเองดีๆนะอีจวงครูเพิ่งรู้ตัวว่าอ๋อกูหงุดหงิดเพราะกูร้อนนะอีจวงมันร้อนพอทุกคนเปิดแอร์มานั่งอยู่เฮ้ยทำไมกูอารมณ์ดีแล้ววะอ๋อมึงร้อนค่ะมึงอย่าเพิ่งไปกัดคอใครมึงลองเปิดแอร์ดูก่อน <laughs> บางทีมึงอาจจะแค่ร้อนก็ได้หรือมึงลองกินข้าวดูก่อนค่ะมึงอาจจะแค่หิวก็ได้มันเห็นเลยนะทุกคนขึ้นแบบตึ๊ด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 แล้วแบบแม่ ชอบเอาครัวหายอ่ะถ้าเป็นแม่น่าจะอยากกระโดดถีบครูพี่ตุ้ม มึ <laughs> งเป็นอะไรที่อะไรของมึงเลยเอาขอโทษนะคะแม่โสภาก็รู้ว่าครูหงุดหงิดนะนางก็ไปหาไม่รู้นะเอาไปซ่อนไว้ไหนเนาะเอาไปเอาไปลืมไว้นางก็ไปหาอุ้มมาให้ <laughs> อีน้ำตาลหล่อหางกล้วยนะตัวประเด็นอ่ะนะอ่ะ แม่เสปะนะเออแม่นี่นะขี้ลืมแม่มึงตึ้งขี้ลืมนะโปรแกรมตัวเองไม่ดีอีกแล้วครูก็ไปนั่งที่เก้าอี้แล้วครูก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วครูก็แบบเฮ้ยแอร์เย็นแล้วว่ะเริ่มเย็นละนะโมพุทธายะไม่ได้ทำอะไรกับโทรศัพท์ทั้งสิ้นทำเป็นก้มลงโทรศัพท์แล้วก็สวดมนต์อยู่ครูสวดไปสองจบทุกคนเย็นแหมหาย อีความคิดลบๆที่อยู่ในหัวน่ะครูกำลังต่อสู้กับใครคะ จริงไม่จริงครูสังเกตตัวเองว่าเฮ้ยกูไม่มีอารมณ์แบบนี้มาหลายเดือนแล้วว่ะสามสี่เดือนห้าเดือนครูไม่เคยปี๊ดขนาดนี้ขนาดเจอแบบเก็บค่าภาษีอะไรเพิ่มวันเนี้ยเกือบแสนครูยังไม่ขนาดนี้นะแต่วันนี้มันรู้สึกแบบขึ้นวิดวิดวิด เหตุผลเพราะหล่อหังกล้วยหายเหตุผลเพราะกินขั้วมาหน่อยมาแบบมาหน่อยหน่อยจ้า แค่นี้ลูกปัญหาระดับชาติไหมนะ ไม่ใช่แต่ทำไมกูหงุดหงิดวะ วันนั้นกินน้ำพริกปลาทูลืมใส่พริกยังไม่หงุดหงิดเลย มันไม่ร้อนตอนนั้นมันเย็นแล้วนะเนาะอากาศมันหนาวทำไมวันนี้กูหงุดหงิดเห็นอารมณ์ตัวเองบ้าง สักแป๊บหนึ่งครูแบบนะโมพุทธายะ <laughs> วันนี้ฉันจะโชคดีมากอะไรเงี้ยพลิกหน้ามือเป็นหลังมือใครที่เราควรต้องจัดการก่อน มึงค่ะจริงๆถ้ามึงจัดการความคิดตัวของมึงนี่ไม่ได้มึงใส่ใครนะมึงใส่ตัวเองเนี่ย ชีวิตขาขึ้นตลอดกาลเมื่อไหร่ที่เราส่งคลื่นดีดีอารมณ์ดีดีอะไรเกิดขึ้นตีบวกใครจะบอกว่าโลกสวยยอมรับนะคะน่าชื่นตาบานว่าโลกของคนคิดบวกสวยเสมอค่ะเมื่อไหร่ที่เราส่งขึ้นมีความสุขอะไรที่มันคล้ายๆกับคลื่นของการมีความสุขมันจะไหลมาเทมาสู่ชีวิตเราแต่เมื่อไหร่ที่เราเครียดทุกข์เศร้าหมองกังวลสงสัยเวทนาสงสาร ขึ้นลบหมดเลยนะอย่าอย่าคิดว่าความเวทนาหรือสงสารเป็นคลื่นบวกนะทุกคนเข้าใจไหม อย่างนี้ใจเราไม่แข็งกระด้างเหรอคะพี่ตุ้มเปลี่ยนจากความเวทนาสงสารเป็นความเมตตาได้ปะ เออสมมุติเราทำอะไรให้ได้เช่นครูสมมุตินะ เอ่อเมื่อกี้ครูพูดเรื่องเด็กเอธิโอเปียเนาะเขาอยู่ต่างประเทศประเทศไหนเอธิโอเปียอยู่ไหนก็ไม่รู้ของส่วนนี้ของโลกเราช่วยอะไรเขาไม่ได้เราเวทนาสงสารถ้าเราไม่สามารถช่วยอะไรเขาไม่ได้หยุดคิดและเปลี่ยนไปคิดเรื่องอื่นแต่ถ้าเราสามารถช่วยได้เช่นมีบริจาคสำหรับเด็กเอธิโอเปียจะบริจาคก็ได้เก็ตป่ะเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องทำนะคะสิ่งที่ต้องจัดการคือความคิดและการให้ความหมายของสิ่งที่มากระทบเราในแต่ละวันดีแล้วที่แม่มาเมื่อกี้เดี๋ยวแม่รู้ความจริงว่าเมื่อเมื่อวานครูหงุดหงิดทุกคนรู้ไหมว่าแม่รู้ไหมว่าว่าแม่รู้ว่าครูหงุดหงิดอะรู้ป่ะ รู้สิเมื่อวานใครได้ยินแม่อย่างเงี้ยได้ยินมั่งใครได้ยินมั่ง ไอ้นัทถ้าจะได้ยินใช่ไหม รำคาญแม่อย่างเงี้ยเหมือนเด็กงอแงถ้าแม่แม่รู้ตัวแม่คงกระโดดถีบแล้ว <laughs> อ๋อกูร้อนอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นค่ะถ้าเราควบคุมความคิดเราได้เราจะสามารถควบคุม ไว้หรืออารมณ์ความรู้สึกเราได้ถ้าอารมณ์ดีชีวิตดีไหม อารมณ์ดีขึ้นไหมทุกคน เช้านี้อารมณ์ดีไหมคะ วันนี้ฉันอารมณ์ดีมากโปรแกรมจิตกันค่ะพูดตามครูนะวันนี้ฉันจะอารมณ์ดีมาก
วันนี้ฉันจะอารมณ์ดีมาก
วันนี้ฉันจะคิดบวกทั้งวัน
วันนี้ฉันจะคิดบวกทั้งวัน
วันนี้จะมีแต่คนดีๆเข้ามาหาฉัน
วันนี้จะมีแต่คนดีๆเข้ามาหาฉัน
วันนี้ฉันฉันจะโชคดีมาก
วันนี้ฉันจะโชคดีมาก
วันนี้จะมีแต่ข่าวดีรัวๆ
วันนี้จะมีแต่ข่าวดีรัว
วันนี้ฉันรู้สึกสวยมาก
ๆ วันนี้ฉันรู้สึกสวย
วันนี้ฉันรู้สึกรวยมาก
วันนี้ฉันรู้สึกรวยมาก
วันนี้ฉันรู้สึกสุขภาพดีมาก
วันนี้ฉันรู้สึกสุขภาพดีมาก
วันนี้ฉันรู้สึกสุขภาพกระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋า
วันนี้ฉันรู้สึกสุขภาพกระฉับกระเฉง
ยาว ชักยาวชักตามไม่ทันวันนี้ฉันรู้สึกไอเดียพุ่งกระฉูด
วันนี้ฉันรู้สึกไอเดียพุ่งกระฉูด
วันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันจะขายดีเป็นพิเศษ
วันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันจะขายดีเป็นพิเศษ
ฉันรวยขึ้นในทุกๆวัน
ฉันรวยขึ้นในทุกๆวัน
ฉันสวยขึ้นในทุกๆวัน
ฉันสวยขึ้นในทุกๆวัน
ฉันหุ่นดีขึ้นในทุกๆวัน
ฉันหุ่นดีขึ้นในทุกๆวัน
ฉันขายดีมากขึ้นในทุกๆวัน
ฉันขายดีมากขึ้นในทุกๆวัน
วันนี้เป็นวันที่ฉันโชคดีที่สุดตั้งแต่เกิดมา
วันนี้เป็นวันที่ฉันโชคดีที่สุดตั้งแต่ฉันเกิดมา
ชักยาวอีกแล้วพูดบ่อยๆนะอะไรก็ได้เนี่ยเวลาพี่ตุ้มครูพี่ตุ้มโปรแกรมจิตพวกเราเนี่ยครูพี่ตุ้มอ่านอะไรให้ฟังไหม ทำไมมันออกมา มันยังมาออกมาโล่ๆอ่ะเหตุผลเพราะครูคุยกับตัวเองแบบนี้ทุกวันในหัวมันก็เลยออกมาอะไรที่คิดได้ครูก็พูดพูดพูดอย่างเงี้ยถ้าพวกเรามีคำศัพท์เกี่ยวกับความมั่งคั่งร่ำรวยความโชคดีในหัวบ่อยๆมันจะกลายเป็นว่าชีวิตชีวิตของพวกเราทุกคนอ่ะมันดีขึ้นอย่างทันตาเห็นเลยทุกคนจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่เรียนกฎจักรวาลกับครูพี่ตุ้มโดยเฉพาะพี่น้อง โฟร์ แอล นะที่อยู่ข้างหน้าครูตอนเนี้ย เขาจะรู้สึกชัดเจนว่าชีวิตเขาสดใสขึ้นจริงไหมจริงที่ทำงานเรา vibration ดีไหมคิดบวกไหมล่าเริงไหมบ้ากันยกโรงงานหัวเราะกันกระซิกกระซิกละลิกละลีกันทั้งวันจริงไหมจริงมีความสุขเบิกบานแล้วเรื่องราวดีๆเข้าโรงงานเราเยอะไหม เดี๋ยวพฤษภานี้เราจะไปเที่ยวกันเดี๋ยวเมษายนนี้ครูจัดงานเลี้ยงฉลองให้เห็นปะมีแต่เรื่องราวดีๆเรื่องราวตื่นเต้นที่ทำให้เรามีความสุขแล้วก็สนุกในการทำงานที่ทำงานที่ toxic มันจะทำให้ชีวิตเรา toxic มากนี่คือเหตุผลที่ครูพี่ตุ้มเอากฎจักรวาลกฎแรงดูดมาสอนพวกเราที่ทำงานนะคะใครนะคะสามารถเขาเรียกว่าเอากฎจักรวาลกฎแรงดูดนะคะไปเผื่อแผ่ไปแบ่งปันได้นะขอให้ทำเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะคะอ่ะมาเตรียมตัวสวดมนต์กัน